สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เพจออกจากความเป็นหมูครับวันนี้พบกับพี่หนูนะครับสำหรับวันนี้พี่หนูนำเสนอในส่วนของการออกกำลังกายในรูปแบบของ cardio นะครับแต่ว่าเป็น cardio ที่ออกได้ทั้ง cardio แล้วก็ได้หน้าท้องด้วยนะครับมีทั้งหมด4ท่านะครับเราเล่นท่าละ30 วินาทีนะครับไม่มีพักระหว่างท่าพักระหว่างเซตอยู่ที่1นาทีหรือถึง30 วินาทีนะครับถึง1นาทีสำหรับใครที่อยากเล่นเป็น3เซต5เซตหรือว่า7เซตนะครับสำหรับวันนี้พี่หนู ทำให้ดู1เซตนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าใน4ท่า cardio ที่ได้หน้าท้องเนี่ยมีท่าอะไรกันบ้างครับโอเคสำหรับท่าแรกครับเป็นในส่วนของการทำ around the world knee pump นะครับเป็นการดึงเข่าไปรอบๆครับคือการ เราตีเข่าไปด้านขวาและไปด้านซ้ายนะครับโอเคพี่หนูทำให้ดูก่อนก็คือเริ่มจากการหันตรงๆแบบนี้ครับแล้วก็ตีเข่าที่มุมแบบนี้ก้าวดับมาเป็น step ถ้าเราทำเร็วขึ้นมันจะกลายเป็น cardio step step แบบนี้ได้ครับสำหรับใครที่เป็นแบบ option ง่าย step step ย่ำอยู่กับที่ครับแล้วก็ step แบบนี้นะโอเค เวลาการดึงเข่านะครับสังเกตในส่วนของการดึงเข่าของพี่หนูก็คือกดปลายเท้าลงทุกครั้งดันสะโพกมาด้านหน้าแบบนี้นะครับเพื่อออกแรงในส่วนของสะโพกต้นขาและก้นครับโอเคมันจะเป็นในส่วนของการใช้แกนกลางลำตัวถือเป็นหน้าท้องอีกส่วนหนึ่งของเราคือแกนกลางนี่คือทั้งหมดเลยนะครับโอเคได้แล้วนะครับหนึ่งท่าต่อไปท่าที่2ครับเป็นในส่วนของการทำ plank up down ครับมาเดี๋ยวมาดูว่า plank up down นะครับทำอย่างไรท่านนี้หลายๆคนทำแล้วและเคยได้ทำนะครับยังไงก็คือเป็นการวางแบบนี้ครับเริ่มจากเซตท่า plank ก่อนนะครับหน้ามองตรงระดับสายตาครับ ชันเข่าแบบนี้ก่อนเป็นแบบท่าง่ายๆครับแล้วก็ค่อยๆเริ่มจากการวางศอกลงช้าๆนะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็ดันแขนขึ้น แบบนี้ จังหวะที่ลงเนี่ยเห็นไหมว่าพี่หนูพยายามขยับตัวให้ต่ำลงเพราะว่าก้นไม่โด่งสำหรับหลายๆคนที่แบบโอ้พี่หนูทำยังไงก็ไม่โดนหน้าท้องเลยลงไปก้นโด่งอย่างนี้เลยนะโอเคพยายาม เซตท่าให้เป็นแผงแบบกดสะโพกตั้งปลายเท้านะครับแล้วก็วางศอก แทนที่มุม แบบนี้นะโอเคระวังในส่วนของข้อศอกด้วยนะครับออกแรงช้าๆ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเจ็บนะครับก็คือค่อยๆทำ ทีละข้างได้นะครับโอเคผ่านไปแล้ว2ท่าต่อไปเป็นในส่วนของท่าที่3ครับเป็นในส่วนของการทำ hollow hold rotation ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้ท่านี้เป็นการทำแบบไหนให้เราไม่งงนะครับโอเคเดี๋ยวพี่หนูทำให้ดูเป็นการนอนหงายนะครับเริ่มจากการที่เราใช้การชันเข่ายกขาลอยขึ้นมานะครับ ให้เรา ยกแขนอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าไว้แบบนี้ก็ได้นะครับถ้าใครไม่งงนะวิธีการก็คือให้เราเหยียดแขน เหยียดแขนด้านบน เหยียดขาคนละข้างแบบนี้ ดึงกลับมานะครับถีบขาไปก่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครจะงงสมมติข้างซ้าย นะครับแบบนี้เอาแขนมา แบบนี้ก็ได้ครับสำหรับใครที่งงก็คือทำขาก่อนก็ได้มือกอดอกไว้แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ วิธีการทำแบบ ยากขึ้นไปอีกก็คือยกตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ค่อยๆ แบบนี้ใช่ไหมแล้วถีบเท้าจังหวะถีบเท้าคือการดึงเข่าเข้ามา ปึ๊บ ลักษณะคล้ายๆ dead bug ครับแต่ว่าอันนี้เราเป็นการพับแขนมาแบบนี้นะครับยกตัวขึ้นมาเกร็งท้องขึ้นนะครับมุมของการทำท่า hollow เนี่ยวิธีการก็คือมันสามารถปรับระดับได้เป็น V เป็นฉากหรือว่าวางเข่าแล้วก็ถ้าวางเข่าเราค่อยๆเตะขาอย่างนี้ก็ได้ครับ แบบง่ายนะครับโอเคสำหรับท่านี้ได้แกนกลางแล้วก็ได้ cardio เพราะว่าเราต้องทำต่อเนื่องด้วยนะ ค่อยๆลุกขึ้นช้าๆสุดท้ายครับมาเปลี่ยนเป็นในส่วนของการทำท่ายืนลักษณะคล้ายๆท่าแรกครับแต่ว่าเป็นในส่วนของการทำ knee to elbow คนละครึ่งทางนะครับให้ใช้มือ ขัดฉากไว้แบบนี้นะครับยกเข่าขึ้นมา พับหน้าท้องนะครับแต่ว่าเราเล่นในส่วนของการทำแบบ speed นะครับเกร็งหน้าท้องขึ้นมาแบบนี้นะ หายใจลึกๆแล้วก็พับขึ้นมาถ้าเกิดว่าใครนะครับยกเข่าแล้วรู้สึกว่ายกแล้วเจ็บได้นิดเดียวไม่เป็นไร แต่ว่าแขนเราทำไว้เท่าเดิมครับแต่ว่าพยายามกดปลายเท้าลงแล้วดึงเข่าขึ้นมาแบบนี้นะโอเค ได้แล้ว4ท่านะครับโอเคอย่าลืมนะว่าก่อนอื่นเลยถ้าเกิดว่าใครออกกำลังกายยังไงต้องมีการ warm up ทุกครั้งแต่ว่าวันนี้พี่หนูขออภัยนิดนึงสำหรับในเสียงของบรรยากาศรอบข้างเพราะว่าวันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศเป็น outdoor ข้างนอกนะครับมาพี่หนูทำให้ดู1เซตถ้าพร้อมแล้ว30นาทีสำหรับท่าแรกเซตท่ารอครับพร้อมแล้วไปครับ โอเคท่าที่2ครับไป plank up down เซตท่านะครับกดสะโพกลง ตั้งปลายเท้าพร้อมแล้วเริ่มครับ โอเค สุดยอดเลยโอเคครับต่อไปท่าที่3ครับมา hollow hold position ครับ พี่หนุ่ยจะทำไปในส่วนของการยกตัวขึ้นมาด้วยนะครับ โอเคเซตท่ารอก่อนในส่วนของการยกตัวยกขาขึ้น แขนขาไปแบบนี้ครับพร้อมแล้วไปครับ โอเค ว้าว หน้าท้องเลยนะ โอเค เต็มๆเลยท่าสุดท้ายครับ ค่อยๆลุกขึ้นยืนช้าๆมา knee to elbow พร้อมแล้ว ไปครับ ว้าว สุดยอดเลย รู้สึกตึงๆที่บริเวณท้องแล้วก็มีเหงื่อซึมๆนะครับ มาพี่หนูตอบข้อสงสัยนิดนึงสำหรับในส่วนของท่าที่ 3 เมื่อกี้นะครับ ในส่วนของ hollow hold rotation นะครับ ลักษณะมันจะคล้ายๆกับการทำ dead bug นะครับ แต่ว่า dead bug มันคนละข้างใช่ไหม เราอย่าสับสนท่านะ อันนี้คือทำข้างเดียวกันนะครับ โอเคสำหรับใครที่แบบ เอ๊ะพี่หนูทำผิดหรือเปล่า ไม่ผิดนะ มันทำข้างเดียวกันนะ แต่ถ้าเกิดเป็น dead bug ทำคนละข้างนะ โอเคสำหรับใครที่ เล่นเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ 3 เซต 5 เซต หรือว่า 7 เซตนะครับ ระหว่างเซตอย่าลืมในส่วนของการพักระหว่างท่าอยู่ที่ 30 นาทีพักระหว่างเซตสิพี่หนู พักระหว่างเซตเนี่ยอยู่ที่ 30 ถึง 1 นาทีนะ โอเค มีการพักนะครับ เพราะว่ามันจะได้เกิด การฟื้นฟูของกล้ามเนื้อและทำได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับในส่วนของการ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยทุกครั้งหลังการเล่นนะครับ โอเคสำหรับคลิปหน้าจะเป็นในส่วนของรูปแบบการ Cardio บริเวณส่วนไหนได้ส่วนไหนเพิ่มเติมยังไงฝากติดตามด้วยแล้วสำหรับวันนี้พี่หนูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ